สวัสดีครับ ชื่อสมาร์ทครับ พงศ์กฤษ ศิริเบ็ญจาครับ อายุ 18 ปีครับ บ้านเกิดเป็นคนสระบุรีครับผมกะหรี่ปั๊บครับ ร้านป้าจิ๋มครับ แต่สิ่งที่อร่อยที่สุดก็คือร้านหมูกระทะบ้านผมครับ จุดเด่น ผมว่ารอยยิ้มครับ เวลาผมยิ้มแล้วเขาบอกว่าการยิ้มคือการสร้างมิตรครับ หัวไหล่ครับ เพราะว่าเวลาเป็นคนหัวไหล่ตก เวลาเดินผมก็ต้องแอนอก ให้หัวไหล่ตึง นิสัยก็จะเป็นคนจริงจังครับผม เป็นคนจริงจัง เป็นคนจริงจังในเวลาจะทำอะไรครับ ว่าคือต้องได้เท่านั้นครับ ผิดหวังเรื่อง การที่ทำงานครับ แล้วผมไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้ แล้วมีโอกาสแม่บอกว่า ไม่ต้อง ทำขนาดนั้นก็ได้ แม่ดีใจแล้วที่ ลูกพยายามครับ เยอะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเป็นคนเกเรครับ เป็นคนเกเรคือเกเรมาก ตอนนี้เลิกแล้วครับ คิดได้แล้วครับ ความสามารถพิเศษผมก็เต้นบีบอยครับ เพราะว่า ผมเต้นตั้งแต่เด็กแล้ว เต้นตั้งแต่อายุ 12 คนที่ดูมาร์ทอยู่นะฮะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้มาร์ทด้วย มาร์ทก็จะพยายามทำกับงานนี้ให้เต็มที่ จะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ คนที่โหวตมาร์ทเนี่ย ไม่เสียดายมาร์ทนะครับ ขอบคุณครับ
The Master Battle.